วิธีทางวิทยาศาสตร์ที่จะบอกว่าเขาชอบคุณ ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับและคุณมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและคุณมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ mission ครูครับให้ทุกคู่สมหวังในความรัก ข้อแรกครับเรียกว่า eye tag คือ คุณรู้สึกว่าเหมือนมีใครมองคุณอยู่ตลอดเวลา แต่พอคุณหันไปเขาจะหลบตาทันทีนะครับ แบบนี้แสดงว่าเขาแอบมองคุณครับ แต่เขาหลบตาเพราะเขาเขิน แบบนี้แสดงว่าเขาชอบคุณครับ eye tag นะครับ ข้อที่สองครับ face touch หมายถึงในด้านของวิทยาศาสตร์นะครับ เวลาคนเราอะรู้สึกมีอารมณ์ เขาจะชอบสัมผัสหน้าตัวเอง ดังนั้นถ้าเกิดคนคนนี้นะครับเขาคุยกับคุณแล้วเขาก็พยายามสัมผัสหน้าตัวเองนะครับ แบบนี้นะครับให้ตีความหมายได้เลยนะครับ ว่าคนเนี้ยกำลังแอบชอบคุณอยู่ครับ ข้อที่สามครับ footsie อันนี้คือหมายถึงการหันเท้า คนเราถ้าเกิดเราชอบใครนะครับ ให้สังเกตปลายเท้าเขาจะชี้ไปทางคนนั้น วันนี้ถ้าเกิดแม้ว่าตัวเขาจะไม่หันใส่คุณ แต่ปลายเท้าเขาหันไปที่คุณ ให้รู้เลยว่าเขากำลังชอบคุณอยู่ แต่ถ้าเกิดคนเรานะครับไม่ชอบคุณนะแม้ว่าปากเขาจะพูดดี ทุกอย่างดูดีหมด แต่ปลายเท้าเขาหันออกจากคุณ เขาไม่ได้ชอบคุณครับ เขาแค่หลอกคุณอยู่ ข้อต่อมาครับ exclusion หมายถึงเวลาคนชอบเราเนี่ยเขาจะพยายามแยกเราออกจากกลุ่มเพื่อนครับ สมมุติเราไปอยู่ในปาร์ตี้หรืออะไรก็แต่เขาจะไม่พยายามคุยท่ามกลางกลุ่มกลุ่มเพื่อนนะครับเขาคุยแป๊บนึงเดี๋ยวเขาพยายามแยกเราออกมา เพราะเขาอยากคุยกับเราแบบสองต่อสองอยากมีความรู้สึก intimate อยากมีความรู้สึกในการที่จะใกล้ชิดนะครับเรามากขึ้น ข้อต่อมาครับ romantic talk คือคนเราถ้าเกิดเราไม่ชอบใครอ่ะเราจะไม่มีทางที่จะคุยแบบโรแมนติกแบบเหมือนกับว่าหวานหวานเหมือนคู่รักอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ขายฝันนะครับ แต่คุยแบบเหมือนหวานหวานเหมือนคู่รักอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าคุยแบบนี้คุณแสดงว่าเขาชอบคุณครับ ข้อต่อมาครับ work out or body talk หมายถึงถ้าเกิดมีใครมาคุยกับคุณแล้วเขาเล่าให้ตัวคุณฟังนะครับว่าวันนี้เขาปั้นหุ่นมายังไงเขาปั้นกล้ามตรงไหนเขามีซิกแพคขึ้นยังไงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็ปั้นก้นขึ้นยังไงนะครับ ปั้นหน้าอกขึ้นยังไงอะไรเป็นต้น work out หรือ body talk มันแสดงให้เขาเห็นว่ามันแสดงให้คุณเห็นว่าคนคนนี้กำลังชอบคุณอยู่ เพราะเขาพยายามที่จะอวดสรีระร่างกายขายของให้คุณนั่นเองนะครับ ข้อต่อมาครับ peacocks หมายถึงเขาจะพยายามทำตัวที่เด่นที่สุด ปรากฏตัวต่อหน้าคุณเหมือนกับนกยุงนะครับ peacock คือนกยุงว่าเวลาตัวผู้มันต้องการดึงดูดผู้หญิงมันทำไงครับมันแผนหางแบบว่าอลังการมากนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเขาปรากฏตัวต่อหน้าคุณทีไรโอ้โหเวอร์วังนะครับ แต่งตัวเวอร์พยายามเวอร์พยายามที่จะมีอุปกรณ์มือถึงมือถือรถหรืออะไรก็แล้วแต่เขาต้องการ impress เขาต้องการให้คุณประทับใจเขาทำตัวเป็นนกยุงตัวผู้ครับ คือแผนหางแล้วก็ทำตัวแบบว่าน่าดึงดูดให้เป็นจุดเด่นเพื่อให้คุณสนใจเขาครับ ลองไปสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ครูมีของขวัญปีใหม่มาแจกนักเรียนล่วงหน้านะครับ คือครูมีทำกลุ่มคอร์สฟรี วิชามารให้คนคลั่งรักเรา ใครสนใจอยากได้อยากเข้ากลุ่มเรียนนี้ฟรีนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครู แตะลิงก์และพิมพ์เลข สาม ตัวเดียวครับ และใครมีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ